เอาธรรมะนะครับ เอาธรรมะ เมื่อเอาธรรมะก็จะไม่เอาทุกข์นะครับ เพราะว่าถ้าเราเอาทุกข์แสดงว่าไม่เอาธรรมะ เหมือนเราเอาแต่เปลือกนะครับ ไม่เอาเนื้อ แต่ถ้าเอาเนื้อคือธรรมะก็จะไม่ทุกข์ แต่คนเราชอบกินเปลือก คือชอบเอาทุกข์ ทุกข์เกิดขึ้นปรุงแต่งอยู่ตลอดเวลา ธรรมะก็มีอยู่ตลอดเวลาเหมือนกัน ฉะนั้นเราจะเอาธรรมะหรือเอาทุกข์ เราก็เอาได้ตลอดเวลา เพราะว่าธรรมะก็เป็นของส่วนตัวนะครับ ทุกข์ก็เป็นของส่วนตัว ทุกข์ใครทุกข์มันนะครับ ธรรมะใครธรรมะมัน แต่ความว่าคนไหนยึดความเป็นตัวตนของตนนะครับ ยึดความเห็นความคิดความรู้สึกจิตใจอารมณ์ความเชื่อความหวังความต้องการเนี่ย ก็ยึดทุกข์นะครับ เมื่อไปยึดทุกข์ก็ไม่เป็นธรรมะ เมื่อไม่เป็นธรรมะก็ไม่ได้เอาธรรมะก็ไปเอาทุกข์ เมื่อเอาทุกข์ก็จะผลที่ตามมาก็คือได้ทุกข์นะครับ ได้ทุกข์มีทุกข์เป็นทุกข์เกิดทุกข์ขึ้น แต่เอาธรรมะก็ได้ธรรมะมีธรรมะเป็นธรรมะก็คือไม่มีทุกข์ ฉะนั้นเราจะเอาธรรมะหรือเอาทุกข์ก็อยู่ที่เราจะเลือก แต่ว่าจะเลือกเป็นหรือเปล่า เลือกได้หรือเปล่า ว่าเพราะว่าการที่เราเลือกไม่เป็นเลือกไม่ได้นี่เอง ที่ว่ามันก็เลยเกิดทุกข์อยู่ตลอดเวลา เอาแต่คิด เอาแต่พูด เอาแต่ทำนะครับ เอาแต่ได้ เอาแต่มี เอาแต่เป็น เรียกเอาแต่กิเลส เอาแต่รักโลภโกรธหลง เอาแต่ความคิดความเรียกเอาแต่กรรม เอาแต่วิบากนะครับ ความพอใจไม่พอใจ ความยินดียินร้าย มันก็เลยไม่เป็นธรรมะนะครับ ธรรมะนั้นไม่มีสิ่งเหล่านี้ ธรรมะนั้นว่างนะครับ ว่างจากสิ่งเหล่านี้ที่มันตรงกันข้ามกับความทุกข์ ที่มันมาหลายรูปหลายแบบหลายนาม หลายธาตุหลายขันธ์หลายอายตนะ หลายมิติหลายภพภูมินะครับ หลายขณะหลายอารมณ์หลายความรู้สึก ธรรมะนั้นไม่ใช่ตรงที่อารมณ์ที่ความรู้สึกที่ความคิดความรู้ความเห็นความเข้าใจ ธรรมะคือความเอาแต่ความว่าง ความว่างความไม่ยึดติดไม่ยึดถือไม่ยึดมั่นนะครับ ธรรมะเนี่ยมันจะเหลือแต่ความไม่มีราคะโทสะโมหะนะครับ ไม่มีความเพลินพอใจอยากใคร่นะครับ ไม่มีความยึดติดยึดถือยึดมั่นนะครับ ความครอบงำครอบครองนะครับ เพราะว่าธรรมะนั้นหลุดพ้น การเอาธรรมะมันก็เลย ไม่ต้องเอาแต่ใจไม่ต้องเอาแต่อารมณ์ ไม่ต้องแต่ความรู้สึกเป็นใหญ่ไม่ต้องแต่ความคิดเป็นใหญ่ ความเชื่อความต้องการของตัวเองเป็นใหญ่ เพราะธรรมะนั้นไม่มีตัวตนของตนไม่ตัวเราของเรา นะครับการเอาธรรมะก็เลยไม่ต้อง หนักตัวหนักตน นะครับหนักความเป็นสัตว์เป็นบุคคล นะครับไม่ลำเอียงไม่สุดโต่ง นะครับ ไม่ อะไรกับอะไรนะครับ ฉะนั้นการที่เราเอาธรรมะมันก็เลยไม่เดือดร้อน นะคนเรามักจะคิดว่าเขาจะเอาเราเอาคนเอาสัตว์เอาสิ่งของ ของเขาของเรา เป็นเขาเป็นเรา ซึ่งจริงๆแล้วมันเอาไม่ได้ นะครับเพราะว่าคนสัตว์บุคคลวัตถุสิ่งของนี่เป็นของที่เกิดดับ เป็นของเปลี่ยนแปลงและของที่เป็นทุกข์ของที่ไม่มีตัวตนอยู่จริง นะครับไม่ว่ารูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่เราพอใจภูมิใจ นะครับอยากได้อยากมีอยากเป็นที่เรียกว่าคนสัตว์บุคคลวัตถุสิ่งของเงินทองข้าวของเป็นของว่างเปล่าหมด สิ่งเหล่านี้เป็นของที่ ให้ทุกข์ในเบื้องต้นในการแสวงหาได้มาครอบครองและสูญเสียพลัดพรากแย่งชิงก็ทุกข์ ฉะนั้นการที่เราธรรมะมันก็เลยไม่ต้องแสวงหา ไม่ต้องครอบครองไม่ต้องรักษาไม่ต้องสูญเสียไม่ต้องพลัดพรากเพราะธรรมะนั้นไม่มีความเป็นหนึ่งเป็นสอง นะครับมันว่างจากความเป็นหนึ่งเป็นสอง ว่างจากการ มีกิริยาอากับกิริยาหรือว่าอาการ นะครับมันก็เลย เป็นธรรมะที่เอาแล้วไม่เป็นทุกข์ นะครับไม่เหมือนสิ่งอื่นเอาแล้วเป็นทุกข์ เอาแล้วสูญเสียพลัดพรากเอาแล้วเดือดร้อน ยิ่งเอามากมีมากเป็นมากได้มากก็ทุกข์ ทุกข์เพราะว่ามันปรุงแต่ง ทุกข์เพราะว่ามัน เป็นกิเลสเป็นกรรมเป็นวิบาก ทุกข์เพราะว่ามันเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันเกี่ยวข้อง นะครับมันติดขัดติดข้อง นะครับมันปรุงแต่ง นะครับมันเปลี่ยนแปลงมันไม่แน่นอน มันฝืนมันบังคับมันเอาอะไรแน่นอนไม่ได้ นะครับท่านก็เลย เปลี่ยนจาก สิ่งอื่นๆนะครับ มาเป็นธรรมะเมื่อเราเอาธรรมะแล้วมันไม่ต้องเอาโลก นะครับไม่ต้องเอาโลกไม่ต้องเอา สมมุติมายา สัจจะเพราะว่าการเอาธรรมะนี่มัน เอาแล้วไม่มีผู้เอา นะครับไม่มีผู้เอาไม่มีสิ่งถูกเอา มันก็เลยไม่มีสิ่งที่ถูกรู้ สิ่งที่เป็นผู้รู้ สิ่งที่ผู้มีหรือว่าสิ่งที่ได้ที่มีที่เป็น มันก็ดีตรงที่ว่าธรรมะนั้น ไม่ต้องทำให้ใครเป็นทุกข์ นะครับการเอาธรรมะมันก็เลยไม่ต้องมีการเกิด ไม่มีการเกิดการตาย ไม่มีการปรุงแต่ง นะครับไม่มีความทุกข์ไม่มีความกังวล นะครับไม่ต้องเสียใจเสียอารมณ์เสียความรู้สึกเพราะธรรมะนั้นไม่มีใจ ไม่มีอารมณ์ไม่มีความรู้สึก นะครับ ไม่มีการปรุงแต่ง นะครับธรรมะแท้จะเป็นเช่นนั้น เมื่อเข้าถึงธรรมบรรลุธรรม จึงไม่มีทุกข์ จึงไม่มีกรรมไม่มีกิเลสไม่มีวิบาก นะครับ เพราะว่าการเอาธรรมะนั้นมันไม่ต้องเอาธาตุเอาขันธ์เอาอายตนะ นะครับเพราะว่าธาตุขันธ์อายตนะนี่เป็นที่เกิดที่ตั้ง นะครับของความทุกข์ นะครับทุกทุกภพทุกชาติแหละถ้ามีธาตุขันธ์อายตนะรูปธรรมนามธรรมและทุกข์หมดจะเป็นรูปเป็นจิตเป็นเจตสิกทุกข์หมด ทุกข์เพราะว่ามันเป็นที่ตั้งของอุปทานที่ตั้งของมาร กรรมวิบากกิเลส ฉะนั้น การที่เราเอาธรรมะเนี่ยมันก็เลย ไม่ทุกข์นะครับไม่ทุกข์ไม่เป็นทุกข์ไม่มีทุกข์ไม่เกิดทุกข์ทุกข์เกิดขึ้นไม่ได้ เพราะการเอาธรรมะนั้นมันจืดนะครับมันจืด มันก็ไม่มีอารมณ์ร่วมไม่มีความรู้สึกร่วมไม่มีใจร่วมไม่มีการคิดปรุงแต่งร่วมในความเป็นตัวตนเป็นเราเป็นของเรามันจะไม่มีความเป็นเราของเราโดยตัวของเราเพราะธรรมะแท้จะเป็นเช่นนั้น นะคนที่บรรลุธรรมถึงธรรมแจ้งธรรมหลุดพ้นแล้ว นะครับก็จะไม่ต้องกังวลเรื่อง โลกเรื่องชีวิตเรื่องสังขารเรื่องธาตุเรื่องขันธ์เรื่องอายตนะ ธรรมะไม่มีอะไรนะครับธรรมะไม่มีอะไร ไม่เป็นอะไร นะครับ ธรรมะ สาเหตุที่คนเราอยากบรรลุธรรม นะครับก็เพราะเหตุนี้เพราะมันไร้ทุกข์ นะครับไร้ทุกข์ไร้กรรมไร้กิเลสไร้วิบากมันตัดกรรมกิเลสไปมันห่างไกลจากกิเลสได้ นะครับ ฉะนั้นการที่เราเอาธรรมะก็คือบรรลุธรรม ถ้าเราไม่เอาทานก็คือไม่เอาธรรมะเนี่ย มันก็จะ วกวนแต่เรื่องของโลกี กับเรื่องโลก กรรมโลกรูปโลกอรูปโลกเรื่องของสังสารวัฏกรรมกิเลสวิบาก นะครับเรื่องของ เหตุให้เกิดทุกข์ นะครับแล้วก็ผลของความทุกข์นะครับเดือดร้อนวุ่นวายฟุ้งซ่านลังเลสงสัยสับสน ฉะนั้นก็เลย เอาธรรมะนะถามว่าจะเอาอะไร นะครับเด็กจึงจะหยุดร้องไห้ นะครับจะเอาพ่อเอาแม่เอาผัวเอาพี่เอาน้องเอาศิษย์เอาอาจารย์ เอากินเอาเที่ยวเอาเล่นเอาเสื้อผ้าที่อยู่อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคเอาเงินทองเอาลาภยศสักการะชื่อเสียงบริวาร เอารถเอาเรือ นะครับ เอาของกินของเล่นของใช้ ซึ่งไม่ว่าเอาอะไรแหละมัน เดี๋ยวก็เสียเดี๋ยวก็เสื่อมเดี๋ยวก็สูญเดี๋ยวก็หายนะ ไม่ว่าเด็กเล็กหนุ่มสาวเฒ่าแก่ ผลสุดท้ายที่กินที่เที่ยวที่เล่นที่อยู่ นะครับก็ดับหมดสูญหายเปลี่ยนแปลงหมดไม่เที่ยงหมด แต่การเอาธรรมะนี่มันไม่มีการ เกิดดับไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่มีสูญหายนะครับไม่ต้องสูญเสียพลัดพรากไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องหาไม่ต้องรักษาไม่ต้องสูญเสียไม่ต้องพราก นะครับการเอาธรรมะมันจึงว่าง ว่างจากความเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขานี่แหละ ว่างจากการเสพการเสวย นะครับว่างจากของเล่นของจริงของถูกของแพงของดีของไม่ดีนะครับสุขทุกข์ดีชั่วบุญบาปกุศลอกุศลพอใจพอใจมันไม่มันสนุกไม่สนุกมันพ้นไป เพราะว่าธรรมะนั้นไม่มีนะครับธรรมะไม่มี แต่สิ่งที่มันมีมันเป็นมันเกิดนะครับมันก็ไม่เป็นธรรมะเขาเรียกเป็นอธรรมนะครับมันก็คือเกิดดับเปลี่ยนแปลงไม่เที่ยงมันเป็นสังขารมันเป็นทุกข์ไม่มีตัวตนนะครับที่สำคัญก็คือมันปรุงแต่งไม่จบกินเท่าไหร่เล่นเท่าไหร่เที่ยวเท่าไหร่มีเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่มันไม่จบแต่การเอาธรรมะนี่มันจบจบตั้งแต่ยังไม่เริ่มนะครับจบตั้งแต่ไม่เริ่มแล้วมันจบสวยจบดีจบไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนไม่ลำบากไม่ต้องแสวงหาไม่ต้องครอบครองไม่ต้องรักษาไม่ต้องพลัดพรากนะครับเอาธรรมะมันจึงสงบนะสงบไม่เกิดกิเลสตัณหาไม่เกิดกรรมวิบากนะครับไม่ต้องแสวงหากามภพพรหมจรรย์ไม่ต้องห่วงว่าใครจะไม่ให้กามให้เกียรติให้กินไม่ต้องห่วงว่าจะได้ไม่สะอาดสว่างสงบสะดวกสบายไม่สัพยะไม่ต้องห่วงว่าจะไม่ดีเด่นดังเก่งกล้าสามารถไม่ต้องห่วงทุกอย่างมันเงียบมันว่างมันโล่งมันโปร่งนะครับเพราะว่าธรรมะนั้นมันหยุดอยู่แล้วนะมันนิ่งอยู่แล้วมันใสมันบริสุทธิ์อยู่แล้วมันสะอาดอยู่แล้วนะครับมันวิเวกมันสงัดสงบนะครับมันไม่ต้องอะไรกับอะไรอยู่แล้วนะครับเพราะว่าธรรมะจะเป็นเช่นนั้นที่มันจะเอาอะไรถ้าสิ่งอื่นที่ไม่ใช่ธรรมะมันเอาแล้วมันเดือดร้อนมันยุ่งมันวุ่นวายมันแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นชิงดังชิงมีชิงเป็นแล้วก็สุดท้ายตกไปในอบายนะอบายมุขอบายภูมินะครับตกไปสู่ความเดือดร้อนนะต้องผิดศีลธรรมผิดกฎหมายนะครับกฎแห่งกรรมกฎแห่งอนิจจังทุกขังอนัตตานะครับกฎธรรมชาติก็เพราะว่าไม่ถึงธรรมไม่บรรลุธรรมไม่แจ้งธรรมไม่จบธรรมหรือว่าไม่เอาธรรมเป็นสรณะเป็นที่พึ่งนะครับไม่เอาธรรมก็เลยเดือดร้อนกันฉะนั้นการเอาธรรมมันก็เลยอุ่นใจเบาใจโล่งใจสบายใจนะครับไม่ต้องเสียใจเสียอารมณ์เสียความรู้สึกไม่ต้องมีใจมีอารมณ์มีความรู้สึกไม่ต้องคิดปรุงแต่งไปเรื่อยไม่ต้องพูดทำไปเรื่อยไม่ต้องรอคอยคาดหวังผิดหวังเป็นทุกข์ไปเรื่อยนะครับไม่ต้องราคะโทสะโมหะไม่ต้องเพลินพอใจอยากใคร่ไม่ต้องกำกิเลสวิบากเพราะอะไรเพราะว่าความที่เราเข้าถึงธรรมะหรือว่ามีธรรมะหรือว่าเอาธรรมะเป็นที่ตั้งนะครับเอาธรรมะเป็นที่พึ่งเอาธรรมะเป็นเครื่องอยู่นะครับมันก็จะง่ายสะดวกสบายราบรื่นเรียบร้อยผ่านพ้นไปได้ด้วยดีในแต่ละขณะนะครับก็เลยเอาธรรมะเป็นที่ตั้งเป็นที่พึ่งที่อาศัยเป็นเครื่องอยู่ นะครับ มันจะอยู่ได้อยู่เย็นอยู่เป็นอยู่สุข อยู่สงบอยู่สะดวกสบาย อยู่อย่างไม่กังวลไม่ยึดถืออยู่อย่างไม่เดือดร้อน อยู่อย่างสะอาดสว่างบริสุทธิ์ อยู่อย่างอิสระก็โดยการเอาธรรมะเป็นที่พึ่งเป็นเครื่องอยู่ เป็นเครื่องอาศัย นะครับ จะได้ผ่องใส ร่าเริง ราบรื่นเรียบร้อยนะรุ่งเรืองสว่างไสว ฉะนั้นให้เราท่านทั้งหลายเอาธรรมะเป็นที่พึ่งเป็นเครื่องอยู่เครื่องอาศัย ถึงจะอยู่อย่าง ไม่ต้องเสียสติไม่เสียใจไม่เสียอารมณ์ไม่เสียความรู้สึก ไม่เสียเวลา นะครับเพราะทุกอย่างมันจะว่างโล่งโปร่งเบาสบาย ทุกอย่างมันจะดีเหมาะสมถูกต้องดีงาม นะครับ เอาธรรมะ นะครับ เราจะถามตัวเองคนอื่นถามเราเราต่างคนต่างถามเนี่ยให้เอาธรรมะเป็นคำตอบ นะครับเอาธรรมะ ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทินเอาธรรมะดีๆนะครับเอาธรรมะ